ตื่นมาตอนเช้า ปวดตรงข้อข้อเข่า เดินแล้วไม่สบาย บางทีก็ปวดหลังปวดเอว เบื่อที่จะทนแล้ว ผมขอแนะนำให้ดื่มกาแฟ JB ครับ กาแฟอาราบิก้าจากอินโด ที่มีส่วนผสมของคอลลาเจนบริสุทธิ์ถึง สอง ชนิด ไตรเปปไทด์ fish collagen และ fish collagen ที่ช่วยเพิ่มปริมาณการผลิต hyaluronic acid ได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูระบบน้ำหล่อเลี้ยงข้อ และเป็นส่วนประกอบสำคัญในโครงสร้างกระดูกและข้อต่อ ลดการปวดอักเสบด้วยสารสกัดขมิ้นชัน ผสานการทำงานกับ soy peptide และแคลเซียม L-threonate เป็นแคลเซียมที่ดูดซึมได้ดีที่สุด ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง ยิ่งดื่มยิ่งข้อดี สบายตัวไม่ต้องกลัวอ้วนครับ เราสกัดครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าวดีต่อร่างกาย และยังมีสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยเรื่องข้อโดยตรงอีกมากมาย เช่น rosehip ลดอาการปวดข้อ เปลือกสนช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆ เนื่องจากอาการข้างต้นล้วนแต่เกิดจากการใช้งานมาเป็นเวลานาน ถึงเวลาที่ต้องดูแลตัวเองแล้วครับ
วันนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษชุดประหยัด หนึ่ง กล่อง สามร้อยห้าสิบ บาท จากปกติ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท หรือชุดสุดคุ้มทานต่อเนื่อง หนึ่ง เดือน ราคาเพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท และสำหรับชุดที่ขายดีมากๆ ทานได้เกือบ สอง เดือนเลยทีเดียว เหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้น จากปกติ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ทักมาตอนนี้ผมจัดส่งฟรี รับสินค้าแล้วจ่ายเงินที่หน้าบ้าน คุ้มมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ รีบจัดก่อนหมดโปรโมชั่นนะครับ ราคานี้เฉพาะช่วงนี้เท่านั้น ก่อนปรับราคาขึ้นหรือพิมพ์สนใจใต้โพสต์ได้เลยครับ